เออ
เอ้า
มึงทำอะไรเนี่ย
เมา
ไม่เขาไม่เมาเขาอาบน้ำ
มันคืออย่างงี้คือปล่อยมันอาบน้ำไปนะแล้วมึงก็ ค่อยๆเข้าไปเปิดประตูไปแล้วพร้อมก็ตกใจเฮ้ยเข้ามาทำไมอะ
เฮ้ย
เข้ามาทำไม
เข้ามาทำไมเนี่ย
แล้วก็บอกว่าเอ้าก็เห็นว่าแบบเป็นคุณหนูเพื่ออาบน้ำไม่ได้เดี๋ยวกูเข้าไปช่วยถู
เอ้าก็เห็นว่าเป็นคุณหนูเพื่ออาบน้ำไม่ได้
เข้าไปแล้วจังหวะนี้เข้าไปแล้วจังหวะนี้เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วอ่ะ
เออแล้วไอ้นั่นก็
เปิดน้ำด้วยเปิดน้ำ
ใช่ใช่มันต้องมันต้องเปิดน้ำเพื่อความอรรถรสไปสามสี่
อ่ะไปเปิดน้ำ
เปิดน้ำโอเค
เสร็จแล้วก็แบบพอรูปผมใช่ไหมเอาให้ผมแบบเปียกๆนิดนึง
ปาดปาดปาดขึ้นมาอย่างนี้ปาดขึ้นมาอย่างนี้เอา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 มือเปียกน้ำก่อน
เออ
ปาดขึ้นมา
แล้วผมไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่คุณคุณคุณไปก่อน
ในเราเราเราเคิร์มเราเคิร์มหน้าเคิร์มเคิร์ม
อ๋อเคิร์มเคิร์ม
เสริมก่อนเออแล้วคราวนี้มาร์คทนไม่ไหวละ ทนไม่ไหวหันหันมามาบอกว่ามึงเป็นใคร
มึงเป็นใครเนี่ย
เอาบัตรประชาชนไหมกูดิ
ของกูไอ้เหี้ย
วันนี้กันกันที่ไปถึงไหนละ
อ่ามาร์คหันมามาสาหันมาใช่ไหมบอกว่าเออห้องน้ำมันแคบจังแล้วพี่เข้ามาทำไมมันอาบ
มาหันมา
ได้คนเดียวแล้วพ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอมีมารยาทเปล่าเห็นคนเขาอาบน้ำอยู่มึงเข้ามาทำไมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย